ประธานในพิธีค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม และผู้บริหารใน
ปัญหาในเรื่องการฟ้องคดีจนถึงยึดทรัพย์ศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อเป็นการต้อนรับและแนะนำจังหวัดกระบี่ให้ทุกท่านรับทราบเป็นจังหวัดขนาดกลาง ชายฝั่งทะเลตะวันตกของภาคใต้
หกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทเศษ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการมอบเงินเยียวยาแก่ผู้เสียหายในคดีอาญาจำนวน เจ็ด ราย เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนสามหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด บาท มอบป้ายศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนจำนวน เก้า ศูนย์ มอบโล่รางวัลองค์กรบริหารจัดการหนี้ดีเด่น และรางวัลผู้บริหารจัดการหนี้ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจกระบี่จำกัดจำนวน สอง ราย มอบประกาศเกียรติ
ท่านอัยการ คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย หาอาชีพใหม่เสริมเพิ่มเติมได้ไหม นี่นี่เรามีท่านพยายามบอกว่ามันต้องแก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำวันนี้กระทรวงยุติธรรมมาปลายน้ำแล้ว ผมได้ข้อมูลตำรวจ นะหรือเจ้าหน้าที่แม้แต่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยที่ทำเรื่องนี้เป็นยังมีไม่กี่คนนะพี่น้อง เรายังยึดได้ตั้งเป้าไว้หมื่นล้าน มันเลยแน่นอน แต่คิดหมื่นล้านจังหวัดกระบี่ได้ไกล่เกลี่ยหนี้สิน ช่วยแก้ปัญหาเรื่องชาวกระบี่ที่มีปัญหาทรัพย์สินพันล้าน ในบัญชีนะครับไปกู้เงินหมื่นบาทเหลือ พันไม่ได้ นะครับก็ขอให้ท่านนายกให้ช่วย หาทางเป็นสส มาหลายสมัยแต่ครั้งนี้เป็นบัญชีรายชื่อ
อธิบดีกรมบังคับคดีค่ะ เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่ ยี่สิบ จังหวัดกระบี่และยุติธรรมพบประชาชนก็กดใช้นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ค่ะว่าเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ค่ะซึ่งสำหรับในโอกาสนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการมหกระทรวงยุติธรรมนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ปฏิบัติภารกิจ ไกล่เกลี่ยหนี้สินภาคประชาชน ซึ่งในจังหวัดภาคใต้ ผมมาเป็นครั้งที่สิบสาม ขอได้สบายเลยหกร้อยสี่สิบบาทเนาะหกร้อยสี่สิบบาท ก็ขอแสดงความยินดีกับ รวม
จะมีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็นี่ถือว่าเป็น
ในขณะนี้กำลังสอบถามนะครับ จังหวัดกระบี่และในจากนี้นะครับใน สมศักดิ์ เทพสุทินก็ยังมีกำหนดการพบปะกับ